สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wonder Boy ครับ วันนี้มันจะมารีวิวโลชั่นทาผิวกันบ้างคลิปกันก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะโฟกัสที่หน้าและลำคอกันส่วนมากใช่ไหมครับ มีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้มดรีวิวโลชั่นทาผิวบ้าง วันนี้มดก็เลยจัดให้ละครับทุกคน พอพูดถึงโลชั่นทาผิว คือตอนนี้ทุกวันนี้ในท้องตลาดมันมีเยอะมากใช่ไหมครับ มีทั้งเป็นขวดหัวปั๊มเป็นซองหาซื้อง่ายในเซเว่น แล้วเราจะเลือกยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งบอกเลยว่าโลชั่นทาผิวที่มดจะมารีวิวในวันนี้ เป็นอะไรที่ฮอตฮิตติดกระแสติดลมบนในโลกโซเชียลมากครับ นั่นก็คือน้อง Nivea Vitamin Lotion นั่นเองครับ เขาจะมาด้วยกัน สอง สูตรครับ สูตรแรกนี่จะเป็นสีส้มครับ เป็น Nivea ซี แอนด์ อี ตัวนี้เขามีวิตามิน C ห้าสิบ เท่าเลยครับทุกคน เขาจะเน้นเรื่องผิวกระจ่างใสแล้วก็ฉ่ำเด้งครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งสีชมพูจะเป็น ซี แอนด์ เอ ครับ สูตรนี้เขาเป็นวิตามิน A หนึ่งร้อย เท่าเลยครับ แล้วก็วิตามิน C เข้มข้นใส่มาด้วย สูตรนี้เขาจะเน้นเรื่องลดเลือนจุดด่างดำ ปรับให้สีผิวดูสม่ำเสมอครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า สอง สูตรนี้เขาจะใส่วิตามิน C มาทั้ง สอง สูตรเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าวิตามิน C เนี่ยเป็นวิตามินที่ช่วยปัญหาผิวได้ค่อนข้างครอบคลุมหลายๆด้านเลยทีเดียวครับ เราเลยเห็นว่าทุกวันนี้ในท้องตลาดมันจะมีวิตามินโลชั่นเยอะมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวแรกเป็นของ Citra Aura Gel Lotion ซี แอนด์ อี Extra Bright Aura ตัวนี้เป็นสารสกัดจากส้มหลายๆสายพันธุ์ที่ให้วิตามินซีสูงครับ เนื้อเขาดีมากนะทุกคน เนื้อเขาจะเป็นแบบเจลๆ นี่ เป็นเจลแบบนี้เนาะ ทาแล้วก็ซึมไปเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะ โอ้ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยตัวนี้ ซึมไปแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นของ Vaseline Super Vitamin Whitening Serum ตัวนี้เขาจะใช้วิตามินที่สกัดมาจากพวกแคนเบอรี่ แล้วก็วิตามิน บี สาม ครับ มาเอาเนื้อให้เพื่อนๆดูนะ นี่ หน้าตาจะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยทุกคนเห็นไหมเป็นแบบเจลๆ ทาแล้วก็ อ่ะ ซึมแล้วหายแล้วเนี่ยเขาแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมไปเลยบนผิวไม่เหนียวเหนอะหนะ มีกลิ่นหอมมันอ่อนเหมือนกันเลยเป็นแบบอีกสไตล์นึงนะอันนี้จะหอมมันหวานหน่อยที่โมพูดมาเนี่ยในวันนี้โมไม่ได้จะบอกว่าใครดีไม่ดีหรือใครดีที่สุดนะครับน้องแต่ละคนเขาก็ดีกันไปคนละด้านครับแต่วันนี้ที่โมจะมารีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆฟังเลยพูดถึงเนื้อส่วนผสมคุณประโยชน์สารสกัดต่างๆจะเป็นน้อง Nivea Vitamin Lotion ครับน้องสองคนนี้เป็นโลชั่นทาผิวที่บล็อกเกอร์หลายๆคนเริ่มรีวิวแล้วซึ่งมดอาจจะเป็นคนหลังๆแล้วก็ขออนุญาตเกาะกระแสไปด้วยแล้วกันคือจากที่มดลองใช้มานะเขาการันตีเลยว่าผิวของเราจะกระจ่างใสขึ้นภายในเจ็ดวันทุกคนเจ็ดวันเท่านั้นงั้นเรามาเริ่มที่สูตรแรกครับสูตรสีส้ม Nivea Extra White ซี แอนด์ อี Vitamin Lotion อย่างแรกมดขอรีวิวเนื้อก่อนเลยทุกคนคือเขาทำเนื้อออกมาได้ดีแบบดีสุดๆเลยอะโลชั่นทาตัวสมัยนี้นะเราประทับจิตประทับใจมากๆอันนี้คือหน้าตาของเขานะครับเขาจะดูเป็นเนื้อครีมสีขาวที่แบบเอ๊ะจะเหนียวไหมจะเหนอะหนะไหมมดจะทาให้ดูครับหนึ่งสองสามทุกคน ยังไง ไหนเล่าคือหายไปแล้วคือเขาแตกตัวทันทีที่เราเริ่มเกลี่ยเขานะเขาแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมหายไปเลยกับผิวอย่างมดเนี่ยเมื่อก่อนเราก็เป็นคนที่ขี้เกียจทาโลชั่นมดเข้าใจ feel ของคนที่แบบไม่ชอบทาโลชั่นที่ตัวเลยนะเพราะว่าหนึ่งมันจะเหนียวเหนอะหนะเกลี่ยเกลี่ยไปแล้วพอใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงมันจะหนึบหนึบใช่ไหมครับอันนี้ไม่เป็นเลยครับไม่มีความเหนียวเหนอะหนะอยู่เลยมันเป็นการส่งเสริมทำให้เราชอบหรือว่าอยากทาโลชั่นที่ตัวมากขึ้นทำให้แบบผิวของเรามันดีขึ้นอ่ะเออมาพูดถึงสารสกัดของเขากันบ้างครับในสูตรสีส้มเนี่ยเขาจะเน้นที่วิตามินซีเข้มข้นถึง ห้าสิบ เท่าอย่างที่เขาเขียนเลยนะครับวิตามินซีที่เขาใส่เนี่ยเขาใส่มาถึงสี่ชนิดเลยซึ่งสำหรับมดนะมดรู้สึกว่ามันค่อนข้างเยอะเลยสำหรับโลชั่นทาตัวไม่ค่อยเห็นที่เขาใส่มาถึงสี่ชนิดขนาดนี้ปกติก็จะอ่ะอย่างมากก็สองเนาะใส่มาก้มๆแก้มๆอันนี้คือใส่มาสี่ชนิดเลยทีเดียวครับช่วย boost ผิวของเราเนี่ยให้กระจ่างใสเร็วขึ้นและนอกจากวิตามินซีเขาก็ใส่วิตามิน E เข้มข้นมาด้วยครับวิตามิน E เนี่ยจะช่วยในการให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยฉ่ำเด้งนั่นเองนอกจากนี้สิ่งที่มด happy มากๆเลยก็คือเขาใส่ ยู วี filter มาด้วยครับเป็นสารกันแดดนั่นเองวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยครับเราแค่ทาทั่วผิวของเราหลังอาบน้ำเป็นประจำนั่นเองเขาการันตีไว้ด้านหลังเลยครับทุกคนปลุกผิวขาวใสฉ่ำเด้งภายในเจ็ดวันอย่างตอนเช้าเนี่ยเราทาตัวเดียวจบแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยทางนี้ทางนั้นนะครับต้องใช้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าทาวันแรกอีกหกวันไม่ทาแล้วมันจะไปกระจ่างใสฉ่ำเด้งได้ยังไงเนาะก็คือทาเป็นประจำครับติดต่อกันเจ็ดวันรู้เรื่องมาถึงสูตรที่สองกันบ้างครับสำหรับน้องสีชมพูครับ Nivea Extra White ซี แอนด์ เอ วิตามินโลชั่นอย่างแรกเนื้อเหมือนเดิมทุกคนมด happy มากๆเลยอะกับโลชั่นทาตัวสมัยนี้นะพูดแล้วจะหาว่าเราแบบเวอร์นะมดอยากให้ทุกคนลองจริงๆนี่ก็คือเนื้อของเขาเหมือนเดิมครับเป็นสีขาวแบบเอ๊ะจะหนึบไหมจะหนะไหมหนึ่งสองสาม เฮ้ย มายากลหรือเปล่าก็คือเขาซึมไปหมดแล้วครับแตกตัวเป็นน้ำทันทีที่มดเริ่มเกลี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยจากในกล้องใช่ไหมหนึ่งสองสามปุ๊บก็คือ ซึมหายไปแล้วจ้าตัวนี้เพื่อทาแล้วมันจะแบบไม่เนินอะซึมเลยสบายผิวแล้วก็จะแบบเย็นๆสบายตัวด้วยอะกลิ่นสูตรนี้จะออกเป็นแบบหอมเบอร์รี่หน่อยทาเสร็จก็จะแบบตัวหอมๆน่ารักมาพูดถึงสารสกัดกันบ้างดีกว่าครับสูตรนี้ก็จะเป็นสารสกัดจากวิตามินซีและวิตามิน A นั่นเองวิตามิน A เขาใส่มาเข้มข้นถึงหนึ่งร้อยเท่าเลยนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับวิตามิน A ของเขาเนี่ยเป็นสารสกัดสกัดเย็นมาจากเชอร์รี่มิ้นท์ครับช่วยลดเลือนเรื่องจุดด่างดำนั่นเองครับแล้วก็มีวิตามินซีเข้มข้นครับช่วยผิวของเรากระจ่างใสสีผิวดูสม่ำเสมอนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นด้วยครับช่วยผิวเนียนเรียบดูอ่อนเยาว์แล้วก็มี ยู วี filter เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นน้องคนนี้ก็คือใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยครับทุกคนอันนี้เขาก็การันตีไว้ข้างหลังเหมือนกันครับปลุกผิวขาวใสสีผิวสม่ำเสมอลดเลือนจุดด่างดำถึงขีดสุดในเจ็ดวันเหมือนเดิมเลยครับในวงเล็บอย่างที่มดบอกนะครับต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนทาติดต่อกันเจ็ดวันรู้เรื่องมาพูดถึงความรู้สึกของมดกันบ้างดีกว่าหลังจากใช้มาอย่างติดต่อกันแล้วนะครับหนึ่งเลยก็คือน้องเขาทาง่ายทุกคนคือทำให้เรารู้สึกว่าอยากทา มันไม่เหนอะไม่หนักแล้วก็มี ยู วี filter เรียบร้อย คือทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี นั่นเอง เขามีทั้งแบบซองนะครับ แล้วก็มีแบบไซส์ใหญ่ก็มีสองเลยอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จะใช้สูตรไหนยังไง ก็อันนี้เช้า อันนี้ก่อนนอนก็ได้ หรือว่าสูตรไหนที่ตรงกับปัญหาผิวที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยก็ใช้สูตรนั้นไปได้เลยทั้งเช้าและเย็นครับ แต่สำหรับมนก็ส้มเช้าชมพูเย็นง่ายๆไม่ต้องคิดสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจน้องนีเวียวิตามินโลชั่นนะครับ สามารถหาซื้อได้เลยทุกคนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านท่านหาซื้อได้ง่ายมากเพียงซองละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น หรือถ้าใครติดใจเหมือนมดก็ไปเลยห้างสรรพสินค้าชั้นนำครับเขามีไซส์ใหญ่เออก็จะใช้ง่ายขึ้นนะ ไปลองดูครับทุกคนบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ทั้งเนื้อผลลัพธ์แล้วก็กลิ่นจะเป็นกลิ่นแบบเนี่ยยังติดตัวอยู่เลยมีมีความเป็นกลิ่นแบบหอมเบอร์รี่น่ารักสดใสติดตัวเบาๆไม่รุนแรงครับ อันนี้อยากให้ทุกคนลองกันดูนะครับ